อันนี้ตำมะขามปัวลอยมาโหลด
อยากไปเบิ่งนี่แม่
อ่ะ ขอชิมปลาก่อนแซ่บๆ เป็นระเบิดที่หลีแมนบอค่ะ
ของแท้ตัวจริง
สวัสดียามเช้าที่โพนสวรรค์ณเชียงขวางนะคะ แผนนะคะคือไปเช่ารถมอไซค์อาจจะไปมรดกโลกนะคะ ทุ่งไหหินแผนคร่าวๆแค่นี้ก่อนนะคะไปอย่าลืมมอดไฟ อ่านออกอ่านออกเลยเนี่ยข้างล่างจะเป็นแบบนี้เลย ลืมบอกนะคะ ค่าห้องหนึ่งแสนกีบเป็นห้องแอร์นะคะปักหมุดที่นี่ไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะไปหารถแล้วกลับมาหาที่พักไม่เจอ เราต้องหารถโดยสารไปหารถมอไซค์ คือเขาว่ามันไกลอ่ะ ไปดูตรงนั้นไหมมันเป็นชุมชนน่าจะมีรถ
เออใช่
โอ้อะไรเนี่ยใหญ่โต
ตลาดที่เขาบอกเมื่อคืนว่ามันคือตลาด
ใช่ไหม มันมีตลาดเช้าแล้วก็ตลาดโพนสวรรค์ ที่เดรถ
สบายดีไอ้ ไปที่ไปหาหม่องเช่ารถจักรไหม
เออพูดเลย เคยตลาดทงมั้ย
ขอบคุณครับ
อันนี้เขาเอิ้นนี่ยังค่ะตรงมอง
นี่เหรอ
ตลาดก่อนเนาะค่ะ
ตลาดพุทธสวรรค์
ตลาดไงมาเลยเนาะ
ตลาดสังเจียงถึงพุทธ ตลาดสดภูคำแล้วบนจะไปเช่ารถจักร
มีอีกตลาดหนึ่ง
ตลาดน้ำงอมกับลุ่มตลาดเชียงทันแล้วอยู่ลุ่ม
ตลาดเช้าเนาะ
หน้าตลาด
ห้าตลาดเดินไงจะหมด ไปสวนผู้ค่ำบอก
เออ
สบายดีเออสบายดี
สบายดีอะไรอย่างเนาะนี่
ยังคะเนี่ย ให้นึงเข้า หายนึ่งข้าวเออขอเบิ่งเลยค่ะเป็นอย่างนี้เป็นไม้
โอ้ เข้า
เออเป็นไม้ ไม่บ้านเราจะเป็นไม้ไผ่เอามาสานเนาะอันอันยังซี่ได้ใส่ได้โดนเนาะค่ะแม่เนาะ ให้พอขับมาเป็นงงเลยนะ
จาก
อุ้ยอันนั้นระเบิด ระเบิดที่ดีสิ
นี่ไงเขาเต็มเลยลูก
เออ
เนี่ยเดี๋ยว
อ่ะ
โอ้โหมีมันอ่ะ
มีบ่นี่ แม่นหมดแล้วเด็
แม่นเบิร์ดเราบอก แต่ในมุกเกียวโต้นะผมต้องแบกกระเป๋า
แล้วก็เอาอยู่เนอะ
นี่เด้อีแก้วตัว
เอาโต้
จีนของไทยเนี่ย
โอเค
เขาก็จะ
มันอยู่บ่เนี่ย
ให้เขาไปกินข้าวบ่
เดี๋ยวตั้งขาพูดกัน
ผู้หาเบอร์เขาเลยนะ
ครับอุดหนุนกันอุดหนุนกันอุดหนุนไหม
ใจเด้อ
ครับมีตรงไหนให้แนะนำไปเที่ยวนะใกล้ๆ
ไหหิน
ไอ้หินเนาะ
เออใกล้ๆละไหหิน
โอเคของ
เออนั่นแหละ
ขอบใจหลายๆเด้อ
ของใจหลายๆของใจหลายครับแม่ครับส่วนของมอเตอร์ไซค์แล้ว
หรือยังไงหรือเราจะกินข้าวก่อน
แล้วเอาตัวลงมา
โอ้ตายไปอ่ะนักวะค่ะ
ก็หนักน้อยนึงเนาะอันนี้ตำมะขามปัวลอยมาโหลด
อยากไปเบิ่งนี่แม่
โอ้มาหลอด
ทำมาครับ
อ๋ออันนี้เป็นปะค่ะมาหลอด
อืมมาโหลดนี่
มาหลอด
คือลูกอะไรมาหลอก
ไม่เคยเห็นอ่ะเอาไหม
มันเป็นรสชาติยังไง
เอาละ
รสชาติส้มลูก
ส
สม้
มๆเนาะ
เจ้า
น้ำลายแตก
เอาเอาที่พออยากลอง
เอาอันนี้มีพริกเกลือเห็นป่ะคะโอ้มีพริกเกลือเอาเอาเอาอันนี้อัน
มี
ขายจังไงเนี่ย
นึงขายจังไดค่ะ
ถุงละพันลูก
เอาพัน
ละพันค่ะละเอาอันนี้นะคะอันนี้อันนึง
ไว้
อันนี้เออนี่อย่างค่ะเนี่ย
อันนี้ขนมเฮียบอเฮียบอ
พันหนึ่งพันหนึ่งหมดเลยป่ะค่ะ
เจ้าเจ้า
โอ้อันนี้อย่างค่ะ
อันนั้นมาส้มโพด
คือพวกพริกเกลือ
คืออะไร
ส้มส้มหวานหวานลูกบ่แม่นเกลือน้ำตาลแดงเกลือเด็ด
อ๋อ
ไม่กินยังไงกินซื้อๆเลยเนี่ย
สูตรกินเลย
สูตรกินเลย
เออ
ซื้อ
ส้มโพดโพด
ส้มพด
ส้มโพดเจ้า
ส้มพด
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพุทราพุทราอันนี้ที่ที่เราเคยกิน นี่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 
เออ
เอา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 อันนี้ที่
ไอ้ส้มมันเอานะแม่นี่
อันนี้ส้มส้มหวานหวานคือกัน
ส้มส้มนะ เนียนเนียนนี่แหละ
เอาค่ะเอาเอาเอา
อ่าเออพุทธแอนประกันอย่าง
บะทาน้อย
กันหน่อย
น้อย
อืม
กันหน่อย
ตำมะขามป้อมไปขายถึงไหนคะเนี่ย
ตำมะขามพร้อม อืม อันนี้ไปขายรอบขายห้องในตลาด <laughs> เจ้า
ได้หลาย
ขอบใจ
ใจร้าย
ดูข้าว
ลูกก็เลยมา
รู้มีอะไรกินมั้ย สบายดีครับ
เจ้า
สบายดี
ขอทานในเด้อครับเนี่ยครับ
เออ
มกมกนี่ยังค่ะแม่ มีหมกปลาหมกไก่
ปลา
หมกปลาหมกไก่
ปลาหมกไก่
เอาหมกปลาเนอกอยากกิน
อ่า
กินเมื่อเลยนะคุณหมอนี่นะ
อู้พักพัก อู้มาดูเราสั่ง หมกปลา สมพักพะโล้เพิ่งกินเด็กเลยแกงพะโล้ตอนเช้า อันนี้เรียกแจ่วอย่าง
เจียวหอม
แจ่วหอมอืมมีหอมอันอันนี้หมกปลาอย่าง
อืม แซ่บเลย อ่าปลาน้อยปลาห้วย
อ๋อปลาซิ่งแล้วครับ
ขอบใจหลายๆค่ะ อ่ะขอชิมปลาก่อนแซ่บๆอืมหอม เนื้อปลาหวานแล้วก็หอมหอม หอมใบหอมอ่ะเจียวอะไรนะเจียวหอม
เจียวหอมเจียวหอม
อืม มันจะสมผัก อือหือ เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวก่อนนะคะ ได้รถแล้วนะคะสรุปว่าได้คันนู่น หนึ่งแสนกีบ
ออโต้ก็หนึ่งแสน
ออโต้ก็หนึ่งแสนใช้พาสปอร์ตนะคะในการเช่ารถเนาะทุกที่แหละเหมือนกัน เอาเอาของตากล้องแล้วกัน ขอเบิ้งอันนั้นได้บ่ค่ะข้างใน
เบิ่งในร้านนิดนึง
มันเป็นระเบิดที่หลีแมันบ่ค่ะบ่
แม่นของตัวของแท้ตัวจริง
ของจริงแต่ว่ามันระเบิดไปแล้วเนาะ
แต่ว่าแต่ว่ามันไม่เป็นอย่างแล้วเนาะ
พอเป็นอย่าง
ป้าดอันนี้แม่ ป้าด
ที่นี่ขึ้นชื่อเลยเนาะเยอะที่สุดเลย
ใหญ่ค่ะ เนาะ ข้างในเขาไปเบิ้งได้เนาะ
ได้
ขอบใจเลยแหละ
ข้างหน้าร้านก็เยอะ ไปดูลูกใหญ่ก่อนไปดูลูกใหญ่ก่อน โอ้โห
ให้ให้เทียบกับตัวพอนะ ใหญ่มาก โอ้ข้างในเยอะกว่าอีก
หลายชนิดมาก อ๋อเป็นเห็นพักดอกคูณ
แต่ที่ที่นี่มีที่พักด้วยดอกคูณ ราคาไม่แพงนะสองสามร้อยเองที่พักที่นี่
โอ้ มีอะไรบ้าง
เนี่ย โอ้ เราไม่รู้จักหรอกเนาะ อุ้ยอันนั้น
อืมปักเชียบปักเชียบ น้อยหนา
โอ้โห
ยุคสงคราม
แม่เจ้าแบบนี้แบบแบบนี้ใช่ไหมที่อยู่จะอยู่ข้างในอันใหญ่ๆใช่โอ้อันนั้น
ดูฮะ
เขาเรียกอะไรนะที่ใส่ระเบิดอะไอ้ที่ใส่กระสุนอะ
กระสุนใช่ สายพานเลย
โอ้โห
สายสาย
โอ้หมวกใช่ไหม
อยากได้แบบ
โอ้
ไหนอยาก
ไม่น่าเชื่อว่ายังมีอยู่เนาะ
ดูลูกกระสุนนี่
ปืนปืนเนาะปืนอะไรเนาะนะ
ไปโอเค
ไป เราจะเดินทางไปทุ่งไหหินหนึ่งนะคะห่างจากนี่ประมาณแค่ยี่ประมาณยี่สิบนาทีเองใกล้ๆเดี๋ยว แล้วก็ระหว่างทางก็ให้ชมบรรยากาศ เมืองไปเนาะ โอเคไปเดินทางจ้ะ ทุกๆแปดนาที ได้มีการแจ้งเตือน
อ๋อนี่ไง
นี่ไงลูกเล็กๆไงทุกคน
โอ้ อ๋อนี่เป็นใช่
ลูกแบบนี้ ใหญ่มาก
น่าจะเป็นหลุม คุ้มระเบิดคุ้มบึ้ม
คุ้ม เจอหลายลูกเราบอกค่ะ
ไปหลายลูกละ อยู่หอพิพิธภัณฑ์
เป็นข้างในเนาะ